อี พี สามจะมาแบ่งปันตำหนินะพี่น้องครับมาดูครับตำหนิเดี๋ยวลองลงกล้องนะเรามาดูนะครับวันนี้ครับ เส้นนี้จะคมมากนะครับเส้นนี้เนี่ยลักษณะของปลายมันนี้จะคมมากแล้วก็ตรงมือเนี่ยครับตรงมือเนี้ยมือเนี้ยครับอ่าข้างล่างเนี้ยจะมีเส้นแหลมๆออกมานะครับจะมีเส้นแหลมๆออกมาแล้วก็ตรงข้างนะครับตรงข้างนะข้างระหว่างแขนเนี่ยแขนซ้ายเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เป็นขีดนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับอันนี้คือลักษณะของตำหนินะครับ คือตำหนิพิมพ์ทรงแล้วแต่จะกำหนดนะครับแล้วแต่สไตล์ของใครนะครับแล้วแต่สไตล์ของใครนะฮะแล้วแต่สไตล์ของใครเรามาดูกันนะเรามาดูกัน นี่ครับอ่า ชึบนี่ความคมเห็นไหมครับ ความคมของเส้นขีดนะครับที่พญานาค อ่าหัวพญานาคฝั่งอะไรนะฮะฝั่งอะไรเนี่ยเขาเรียกฝั่งอะไร ฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมครับความคมของเส้นขีด นี่ฮะขยายมากมันก็แตกอย่างนี้นะครับนะฮะความคมนะฮะทำใจนิดนึงพี่น้องครับแล้วก็ลักษณะของปลายมือข้างล่างเห็นไหมครับปลายมือข้างล่างจะมีขีดออกมาเห็นไหมครับปลายมือมีขีดออกมานะปลายมือมีขีดออกมา แล้วก็ข้างๆนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆขีดหรือตุ่มข้างๆตรงข้อศอกเนี่ยฮะข้อศอกด้านซ้ายแล้วก็บริเวณท้องจะเป็นขีดเห็นไหมครับเห็นท้องไหมเป็นขีดเล็กๆนะครับเนี่ยมีขีดนะครับบริเวณท้องน้อยนะครับใต้ใต้หน้าอกด้านซ้ายนี่ครับ อันนี้คือตำหนินะครับตำหนินะครับนอกนั้นก็จะเป็นความคมมิติความคมต่างๆนะครับคือตำหนิพิมพ์ทรงแล้วแต่จะกำหนดนะแล้วแต่จะกำหนดนะแล้วแต่ละว่าว่าเราจะกำหนดยังไงบางคนก็ดูลักษณะของ นี่ครับเส้นที่ปั๊มนี่ครับโอ้เอาชัดๆชัดๆอันนั้นนี่ฮะ นี่ครับดูลักษณะของตูดที่ปั๊มก็ได้บางคนเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ อ่านี่ครับนี่ครับเส้นสายลายเส้นต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เราจะกำหนดครับแล้วแต่เราจะกำหนด นี่ บางคนก็ดูลักษณะด้านข้างนี่ครับ ฟบ มือนิ่งๆหน่อยโอ้โห มือไม่ค่อยนิ่งนี่ครับ นี่ครับ เอาละครับอันนี้คือตำหนิที่มาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องไปต่อยอดนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาดูลักษณะของด้านหลังแล้วก็ ยันที่จานนะพี่น้องที่เคารพครับ